สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 25 มิถุนา 2566 สวนผลไม้ครูไกรษรนะครับ วันนี้พามาดูเงาะนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายท่านโทรเข้ามาว่าเงาะสุกหรือยังนะครับ เลยพามาดู เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่เกิดภาวะฝนแล้งนะครับ ผลเงาะก็เลยเล็กและก็สุกช้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกที่น่าจะสุกแล้ว พร้อมที่จะทานและก็ขายนะครับ ผลเล็กนะครับ เนื่องจากว่าขาดน้ำแล้วก็ไม่ดกเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ อีกต้นหนึ่งเริ่มแดงหรือว่าสามสีนะครับ ถ้าเป็นปกติก็พร้อมเก็บแล้วนะครับ ปีที่ผ่านๆมา สวนผลไม้ครูไกรษรก็ขาย3 โล 100นะครับนี่ครับ ลูกเล็กนะครับ แต่ว่าข้างในยังแห้งกรอบเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ลูกเล็กกว่าเดิมเท่านั้นเอง รสชาติยังเหมือนเดิมครับ กรอบร่อนเหมือนเดิมครับ แห้งปีนี้ที่พร้อมจำหน่ายก็น่าจะเป็น 3-4 ต้นนะครับ ประมาณนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าจะพอจำหน่ายได้นะครับทีนี้มาดูต้นนี้ครับเนื่องจากภาวะฝนแล้งนะครับ ที่เขาบอกว่าเอลนิโยนะครับ อันนี้คือแดงพร้อมจำหน่าย อันนี้เขียวนะครับ มารุ่น3นะครับ ติดดอกใหม่ได้ฝน ก็เลยเป็นลูกขึ้นมาเล็กๆนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะประมาณปลายกรกฎาถึงสิงหานะครับ นี่นะครับ ลูกเล็กนิดเดียว ยังมีนะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกัน ยังไม่นั่นเลยเพิ่งติดเป็น ลูกนะครับ ทีนี้มาพามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เกิด ใบไหม้นะครับ เนื่องจากว่า น้ำไม่พอเพียง หรือว่าเพียงพอนะครับ ติดลูกช้ากว่า ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่งได้ น้ำนะครับ ก็เลยเพิ่งเป็นลูก เป็นตุ่มๆนะครับ นะฮะ ทั้งต้นเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ หรือว่ารุ่นนี้นะครับ จะพร้อมจำหน่ายหรือว่าทานก็น่าจะประมาณ กันยา สิงหาหรือว่ากันยาปลายสิงหาต่อกันยานะครับ น่าจะได้สมบูรณ์ เนื่องจากว่าฝน ลงแล้วนะครับ ต้นนี้ แล้วก็มีหลายต้นอยู่นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ยังเป็นดอกแล้วก็เพิ่งออกผลติด ลูก เล็กๆเท่าหัวไม้ขีดนะครับ ถ้าสมบูรณ์จริงๆตามที่คาดนะครับ ประมาณสิงหาปลายสิงหาต่อกันยา ช่วงนั้นผลไม้หรือว่าเงาะน่าจะหมดจากตลาดแล้ว ก็น่าจะได้ราคาดี ปกติเราขายกันที่สวนก็3 โล 100นะครับ ถ้าส่ง ราคาส่ง28 บาทที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากว่าเดือนปลายเดือนสิงหา ต่อกันยา น่าจะขายได้ราคาดีอาจจะถึง40 บาท ทีนี้พาทุกท่านมาครับมาดู ความเสียหายที่เกิดจาก ภาวะฝนแล้งนะครับ ยืนต้นใบแห้ง3ต้นนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ รับแขกของสวนนะครับเพราะว่า ลูกค้าที่เข้ามาก็จะเจอต้นนี้ ก่อนเลย สุกแดงเต็มต้นสามารถเด็ดทานได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะย้อยลงมา ต่ำนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้ผลผลิต ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ตายไหม ไม่ตายนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้ผลผลิตในปีนี้ หรืออาจจะใช้เวลาฟื้นตัวถึง2 ปีนะครับ มีที่เสียหายแบบนี้ต้นนี้คือ เสียหายมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีอีก2ต้นที่เป็นลักษณะเดียวกัน ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ เหมาะสำหรับ ลูกค้าตัวน้อยๆที่เข้ามานะครับ สามารถยืนเด็ดทานได้เลย แต่ปีนี้ก็ ไม่ได้ผลผลิตนะครับ ถือว่าเสียหายน้อยกว่าต้นเมื่อกี้นี้ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ ถ้าดูจากใบนะครับ เสียหายประมาณ 20% นะครับ ปีนี้ไม่ได้ผลผลิตปีหน้าน่าจะได้นะครับ ดูบรรยากาศรอบสวนนะครับ ขอบคุณครับ